นะคะ
มันเต็มแล้ว
วันนี้เราจะมา เอากระปุกออมสินของเราเนาะอันนี้มิลินหยอดมาใช่ไหมคะมันเต็มแล้วเนี่ยเห็นไหมจะเอามาใส่ตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่หนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมหยอดไม่เข้าแล้วใช่ไหมจะเอามาใส่ตัวใหญ่อ่ะทีนี้เราแกะเลยค่ะมิลินแกะมานับนะว่าได้เท่าไหร่นะคะโอเคไหม อ่ะนับเลยค่ะแกะออกมาเลยค่ะ เราจะเอามาใส่ตัวใหญ่กัน
พ่อคะทำไมมีเลือดกันเลยอะ
หมายดูสิคะ
เนี่ย
อ๋อ อันนั้น อะไรไม่รู้หยอดเข้าไปเดี๋ยวมิลินเอาหลอดอะไรหยอดเข้าไปเนี่ย อันนับค่ะเอาเขาเหรียญแกะออกมาเอาออกมาค่ะนับเลย นับ มีแบงค์ด้วยนะน่ะ ดูซิว่าเท่าไหร่ดูซิว่าปุกนี้ได้เท่าไหร่ แสบจริงแสบจริงๆเลยเอาวันนี้ไปด้วยเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โหหมดยังคะ เย่
หมดแล้วค่ะ
แล้วก็เอามาใส่กระปุกใหญ่นะคะ เป็นตังเก็บตอนโตนะอันนี้ก็จะมีแบบว่าเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะเป็นอันนี้ก็จะมีแบงค์พันด้วยอะไรเงี้ยจะเป็นกระปุกใหญ่ตั้งแต่เล็กเลย อันนี้ก็เอาไว้หยอดรายวันแบบง่ายๆเขาจะชอบหยอดฝึกให้เขาเป็นคนแบบ
อันนี้ตังด้วยนะอันนี้ชูไม่นมด้วย
มีฝึก ออมอุ้ยเนี่ยมันมีแบงค์20ติดอยู่เนี่ย เฮ้ยมีแบงค์20ติดอยู่ อ๋อมีแบงค์20ด้วยเหรอลูก เอาออกมาสิคะเอาออกมา
งั้น
นี่ไม่ได้ต้องล้วงออกมาเห็นไหมไม่มีแบงค์20ติดอยู่เนี่ย โอ้โหเขาจะรู้สึกภูมิใจนะ เอาตังค์ไปทำอะไรคะ พี่ลินเอาตังค์ไปทำอะไรคะ
ได้ละ
เฮ้ยโรยอย่างนี้ได้ไงเอ้า เอาตังค์ไปทำอะไรคะบอกคุณแม่สิ
อาจารย์ไปซื้อนมค่ะ
เอาซื้อนมเหรอคะ เอามาให้คุณแม่สิคะ ให้คุณแม่นะ คุณแม่จะได้เก็บเงินพามิลินไปโรงเรียนนะโอเคไหม อ่ะนับสิคะเท่าไหร่คะ เนี่ย1 2นับเลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่ง สอง
มาช่วยกันนับมาช่วยกันนับนี่มาช่วยกันนับ
สาม หนึ่ง
อ่ะนี่มาเอาเหรียญ 10ก่อนนี่เอาเหรียญแบบนี้เอาเหรียญแบบนี้
สอง
นี่1เหรียญ2เหรียญ3 4
สาม 8
ไม่เอาเหรียญแบบนี้ค่ะนี่เอาเหรียญนี่แบบนี้
3
เอาเหรียญ10ก่อนเหรียญใหญ่ก่อน
อะไร10
ใช่ไหมใช่เหรียญ10ไหมเนี่ยมันเหมือนกันไหม
นี่10หนึ่งพอ
ไม่เหมือนเลย อันนี้เหรียญ5
สนุกจังเลย
สนุก <laughs> สนุกอะไรอะลูกนี่เงินนะคะลูกของหายากเนี่ยก็จะได้แต่ละบาทเนี่ย นับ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 
ขอ
3 4 5
38 39 31 32
ตกลงมันได้เท่าไหร่อะคะ
33 34 35
เมื่อกี้ลองช่วยน้องมิลินนับแล้วนะคะ
36 37
ก็จะทั้งหมดเนี่ยในนี้ก็จะเป็น
39 30
อันนี้97นะอันนี้97บาท อันนี้ในเหรียญบาทจะมี97บาทส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เนี่ยเหรียญ5เนี่ย ทั้งหมด 160 160แบงค์20เป็น170
8
180อันนี้มีอยู่อีก20 190 200 200เหรียญ10
1
เหรียญ10เหรียญ10อีก100ก็เป็น เหรียญ10อีก10ก็เป็น300อ่ะ300 300บวกกับอีก197 เอ้ยบวกอีก97ก็จะเป็น397มีอีกไหมดูดิ
ไอ
อ่ะ นี่ ไงมีอีกเนี่ย97และ98 99 400โอ้ยขาดอีก3บาท400อ่ะ มีไหมมี3บาทไหมเดี๋ยวดูก่อน มีเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ มามี10บาทเลย ก็จะเป็น400อย่าเพิ่ง407อ่ะ407บวก20เป็นเท่าไหร่วะ407 427อ่ะทั้งหมดนะคะมิลิน เก็บเงินได้1ปี1ขวบตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่2ขวบใช่ไหมคะเป็น427บาทเย่ตบมือค่ะ
7 1ค่ะ
ตบมือค่ะตบมือกันค่ะตบเย่อาทีนี้เดี๋ยวเราจะเอารวบรวมไปใส่กระปุกใหญ่ของเรานะคะโอเคไหม อ่ะเปิดพี่หมีออกมาโอ้ยพี่หมูออกมานะคะ เราปิดตายไป ทีนี้เราจะไปใส่อันนี้นะคะโอเคไหมคะ ไม่เล่นใส่เลยค่ะ โอเคค่ะใส่เลยนะใส่ให้หมดนะคะ ไม่มีตังเก็บเยอะแยะแล้วนี่ก็เกือบ500นะปีหนึ่ง500นะลูก เดี๋ยวแม่สมทบให้427ใช่ไหมที่เหลือแม่จะสมทบให้เป็น500โอเคไหมคะ แล้วก็ปีหน้าก็เริ่มใหม่นะคะเริ่มด้วยกระปุกอันเล็กนี้นะคะมันจะได้ง่ายๆเขาก็จะแบบอยากหยอดเวลามีเศษเขาก็จะหยอดนะคะเขาก็อยากเก็บออมนะเป็นการฝึกการอดออม การออมเงินให้เขา นี่ แล้วเขาก็จะมีเงินเก็บ ปีละ500 บาท <laughs> ปีหน้าต้องเยอะกว่านี้นะคะ รู้ปะ โอเคค่ะ ไปละ